O-NET ปีนี้เนี่ยต่างจากปีที่แล้วแน่นอนค่ะอย่างภาษาอังกฤษนะคะ ก็นอกจากจะเป็น 5 ตัวเลือกแบบทุกๆวิชาแล้ว คือ choice เนี่ยเมื่อก่อนมี 4 ตัวเลือกใช่ไหมแต่ว่าโอกาสในการที่เรากาแต่ละข้อเนี่ยเป็น 25%ใช่ไหมคราวนี้จะลดลงเหลือ 20% ซึ่งอย่าไปกลัวเพราะภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แค่ 80 ข้อ นะคะ คือเมื่อก่อนมันจะมี 8 ตัวเลือกมี 16 ตัวเลือกใช่ป่ะ คราวนี้เหลือเป็น 5 ตัวเลือกเยอะสุด 80 ข้อ และอีก 10 ข้อสุดท้ายนะคะก็จะเป็น 16 ตัวเลือกเหมือนเดิม ซึ่งจะเป็น part error คือหรือหาข้อผิด คือหาจุดผิดแล้วยังต้องแก้ด้วยนะอันนี้ก็จะคล้ายๆเดิมงั้นคิดในแง่บวกคือถ้าเราเต็ม 80 ข้อแรกก็ไม่ต้องซีเรียสกับ part หลังก็ได้นะคะ grammar เริ่มที่ออกนะ verb tense เนี่ยดู present perfect แน่นอนเขาไม่ออกธรรมดาแน่ๆ present perfect เนี่ยแสดงความต่อเนื่องแต่อดีตจนถึงปัจจุบันหน้าตาเป็นไงลูก have has บวก verb ช่อง 3 ถูกปะนะคะงั้นก็จะมีคำบอกเวลาเช่น since กับ for ต่างๆ ตั้งแต่เมื่อไหร่เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วอย่างเงี้ยนะ present perfect นะชอบ future เนี่ยจะออกคู่กับ present เวลาที่มันมี คำเชื่อมเนี่ยเราคนไทยจะบอกว่าฉันจะรอจนกว่าเธอจะว่าง มันเหมือนกับเป็นจะทั้งคู่ใช่ไหมลูก อันนี้เป็นจุดที่ผิด เราก็จะกลายเป็นใช้ will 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 ทั้งคู่ใน2 clause หรือใน 2 ประโยคย่อยไม่ได้ ต้องเป็น I will wait until you're free. I will wait until you are free นั่นแปลว่าใน future sense ของอนาคตเนี่ย ประโยคย่อยที่มี connector ในนี้คือคำว่าจนกระทั่งคำว่าอะไรคะ until กริยาต้องเป็น present simple ห้ามเป็น future จุดที่ 3 tense ที่ออกคือ tense คู่ในอดีตค่ะ ถ้ากำลังดำเนินอยู่แล้วมีเหตุการณ์มาแทรก ดำเนินอยู่ใช้ past con continue แปลว่าดำเนินใช่ไหมคะ มาแทรกใช้ past sim เหตุการณ์เกิดขึ้นพร้อมกันทั้งคู่ใช้ past con ทั้งคู่นะคะลูกทั้งสอง clause และถ้าเกิดเหตุการณ์เกิดก่อนเกิดหลังในอดีต เกิดก่อนใช้ past perfect เกิดหลังใช้ past simple helping verb ตัวที่ออกคงไม่ใช่ can could ธรรมดาแล้วลูก ออกอะไรคะลูก used to แปลว่าเคย บวก verb ไม่ผันเรียกว่า verb infinitive จำไว้นะลูก used to บวก verb infinitive อย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะลูก กลับไปดู helping verb ตัวที่สำคัญ แล้วก็ที่ออกขาดไม่ได้เลยทุกปีหลายข้อด้วย subject verb and pronoun agreement ค่ะ ความสอดคล้องระหว่างประธานกริยาแล้วก็สรรพนาม ถ้าประธานเป็นเอกพจน์กริยาต้องเติม S นะคะลูก ประธานเป็นพหูกริยาไม่เติม s มันจะสำคัญยังไงกับสรรพนามคะลูก ถ้าสมมติว่าประธานบอกว่า an animal loves จุดๆ baby สัตว์ก็ต้องรักลูกของมัน ต้องใช้ their baby หรือ its baby ค่ะ An animal เป็นเอกพจน์ถูกไหมลูกนะคะ An animal loves เติม s ถูกไหม loves ต้องเป็น its หรือ their คะลูก เอกพจน์ก็ต้องเป็น its สิใช่ป่ะ its its แปลว่าของมันตามด้วยคำนามเสมอ แสดงความเป็นเจ้าของเป็นเอกพจน์เนี่ยค่ะลูกเรื่อง verb ออกแน่นอนเรื่องที่สองคือ connector connector คือคำเชื่อมแบ่งออกเป็น preposition ต้องบวก noun conjunction สันธานบวก clause ค่ะลูกดูไปว่าอันไหนบวก noun ไหนบวก clause ถูกไหมและความหมายนะคะ อันนี้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยทบทวนเพลงเมดเล่ที่พี่แนนให้ไปที่แบบรวม connector นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นส่วน phrasal verb กริยาที่บวก preposition ใช่ไหมออกข้อสอบแน่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นให้ทบทวนไปด้วยค่ะ โครงสร้างที่คู่กันเสมอของ connector คืออะไร Coffee mate structure พี่แนนเรียกว่าโครงสร้างที่เหมือนครีมเทียมกับกาแฟ โครงสร้าง coffee mate เห็นอันหนึงต้องมีอันหนึ่งไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง ใช้ว่าอะไรคะลูก either or ไม่ทั้งสองอย่าง neither nor ไม่เพียงแต่แต่ยัง not only but also ระหว่างอะไรกับอะไร between and ทั้งอะไรและอะไร both and คู่กันเราวงกลมเลยนะลูกเวลาเจอในโจทย์มันจะเชื่อมโยงความคิดและทำให้เราหาจุดที่ผิดได้ จุดที่ผิดเนี่ยคือมันจะชอบใช้ either กับ and เนี่ยเข้าใจป่ะ มันก็จะผิดเห็นเลย ที่สำคัญหลักการคู่ขนาน parallelism หรือ parallel structure ถ้าเชื่อมด้วยคำเชื่อมเหล่านี้หน้าหลังต้องเท่ากัน ข้างหน้าเป็น verb ช่อง3ข้างหลังเป็น verb ช่อง 3 หน้า and เป็น adjective ข้างหลังต้องเป็น adjective ออกแน่นะ ออกแน่ เรื่องสุดท้ายที่ไปออกใน grammar คือ adjective adverb ค่ะลูก adjective adverb หนูรู้ความต่างไหมลูก อะไรที่ต้องลงท้ายด้วย ly คะ adverb อะไรใช้ขยายคำนามคะลูก adjective ถูกป่ะ ทีนี้เนี่ยข้อสอบมันก็จะออกอันที่แปลกนิดนึงคือว่า ปกติ adverb ลงท้ายด้วย ly แต่มันจะออก adjective ที่ลงท้ายด้วย ly เนอะมันเลยทำให้เราสับสนไง อย่างเช่น a deadly virus ไวรัสที่เป็นอันตรายถึงตาย ไวรัสที่เป็นอันตรายถึงตาย deadly ขยายคำนามถูกไหมคะลูก อย่างเงี้ยต้องจำ deadly แล้วก็การเรียงลำดับคำหลังสุดจะเป็นคำนามถูกไหมหน้านามขยายนามเป็น adjective หน้า adjective ต้องเป็นอะไรขยาย adjective อีกทีคะลูก adverb จำไว้นะ รองลงมาเป็นเรื่องของ reading ค่ะ reading จริงๆ ทั้ง GAT และ O-NET นะคะลูก บอกได้เลย reading ออกเยอะที่สุดออกเยอะกว่า grammar อีก ถ้าเอาตามสัดส่วนนะ reading ประมาณ 30-40%น่ะนะคะ trick นะคะลูก เรารู้เลยว่าต้องอ่านคำถามก่อน ห้ามอ่านโจทย์ก่อน เข้าใจไหมหมายถึงว่าห้ามอ่าน passage ก่อนอะเพราะมันจะเสียเวลามาก อ่านคำถามให้เห็นภาพรวมก่อนแล้วมาคิดภาพในใจนะคะ แล้วพออ่าน passage เนี่ยอย่าอ่านทั้ง passage อ่านแค่ทีละย่อหน้าพอ แล้วกลับไปตอบเท่าที่ตอบได้ เพราะมันจะไม่ลืม นะคะที่สำคัญคือ main idea หรือการตั้งชื่อเรื่องเนี่ยมักจะอยู่ประโยคแรก จำไว้นะลูก เพราะวิธีการเขียนเนี่ย thesis statement หรือ topic sentence ตำแหน่งของการเขียน essay เนี่ยมักจะอยู่ประโยคแรก ถ้าประโยคแรกยังไม่ใช่ main idea เนี่ยให้ไปดูที่ประโยคสุดท้าย นะคะ โดยเฉพาะยิ่งของย่อหน้าแรกกับย่อหน้าสุดท้ายเนี่ย มันจะเป็นย่อหน้าที่เป็น intro คำนำกับย่อหน้าสรุป มันต้องมี main idea ถูกไหมลูก นะคะอีกอย่างหนึ่งนะ main idea ดูง่ายๆเพราะมันต้องถามทุก passage อยู่แล้ว main idea เนี่ยมันต้องฟันได้นะลูกคะแนน สิ่งสำคัญการตัด choice หนึ่งกว้างเกินไม่เอานะลูกแคบเกินไม่เอา ไม่ได้ถูกกล่าวถึงมาก่อนเลยแล้วมาแต่งเป็น choice ไม่เอา กล่าวถึงแต่กล่าวถึงที่ผิด จงใจบิดประเด็นเราไม่เอา สุดท้าย เกินจริง อะไรที่เวอร์มีคำเหล่านี้ลูก ทุกสิ่ง every อย่างเงี้ย all ทั้งหมดเป็นความจริง always เสมอเสมอ ไม่เคยเลย never no way ไม่มีทางเลย มีแค่อันนั้นอันเดียว only หรือเป็นอย่างนั้นโดยสมบูรณ์แบบ absolutely perfectly คำเหล่านี้ไปใส่ใน choice เพื่อให้โจทย์มันผิดลูก 70%ข้อสอบเป็นข่าวกับงานวิจัย พี่บอกได้เลยลูกนะคะ BBC CNN Fox News หนังสือที่ชอบออก เอามาออกนะ National Geographic กับ Reader's Digest ถ้าเป็นไปได้น้องๆนะคะ ที่กำลังพอมีเวลาเตรียมตัวอยู่บ้าง ไม่ว่าจะม.4 ม.5 ม.6 นะคะ อ่านพวกนี้ไปเรื่อยๆค่ะลูก มันจะเป็นการสั่งสมมากเลย และก็ มันจะออกไม่เกิน 4 หัวข้อลูก 1. สุขภาพการแพทย์จริงไหมอันที่2นะคะ environment สิ่งแวดล้อม ปีนี้อะไร flood น้ำท่วม นะคะ ดูดีๆข่าวลูก อันที่ 3 เกี่ยวกับ science and technology วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีลูก อันนี้เนี่ย โอ้โห Steve Jobs passed away passed away เป็นคำที่สุภาพของคำว่าอะไรคะ เสียชีวิตใช่ไหมคะ ไปซีอะค่ะลูกซีแงแกอะนะคะ iPad iPhone Innovation สื่อนวัตกรรมใหม่ ต้องติดตามค่ะ แล้วก็ society เรื่องของสังคมและ economic นะคะหรือ economic issue หรือ economy เศรษฐกิจต่างๆ EU economic crisis วิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในยุโรปจริงไหมนะอันนี้น่าสนใจนะยังไม่รวม AEC ด้วยนะ เรื่องเมืองสังคมใช่ไหม ประชาคมอาเซียนนะ ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ASEAN Economic Community นะคะ เนื่องจาก 70%เป็นข่าวใช่ไหม พี่บอกได้เลยถ้าถามโทนเรื่องกับจุดประสงค์ของเรื่อง มันจะเป็นการให้ข้อมูลลูก inform มีนักวิเคราะห์ข้อสอบมาแล้ว 70%เป็นอย่างนี้ลูกฉะนั้นเนี่ย โทนของเรื่องเนี่ยมันก็จะไม่ใช่ subjective ซึ่งแปลว่าลำเอียงหรือมีอารมณ์ของผู้แต่งแต่มันจะเป็นแบบเป็นกลาง เขาใช้คำว่าอะไรคะตรงข้ามกับ subjective ลูก objective ค่ะ หรือไม่งั้นก็คำว่าอะไรแปลว่ากลางๆ ถ้าโปรตอนอิเล็กตรอนเป็นบวกเป็นลบ ก็ต้องเป็น neutral หรือ neutron นั่นเอง neutral เข้าใจไหมลูกอันก็จะเป็นการให้ข้อมูล อันนี้คือ reading นะเพราะฉะนั้น O-NET นะเน้นๆ2จุดนี้นะ grammar กับ reading